สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องใส่ใจและห่วงใยดูแล สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รักคุณสมุนไพร Channel นะครับ กับวันนี้เรามาติดตามรับชมรับฟังประโยชน์จากสมุนไพรอีกหนึ่งประเภท นั่นคือมะขามป้อมนะครับ คุณผู้ชมครับ มะขามป้อมเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ และมีสารอาหารอื่นๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นผลไม้ที่ดีต่อร่างกาย ดูแลได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม วันนี้รักคุณสมุนไพร Channel ขอหยิบเอา 9 ประโยชน์จากมะขามป้อม ถึงแม้ว่าจะเป็นในส่วนของผลไม้ลูกเล็กๆ แต่ประโยชน์ไม่เล็กดังชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ประโยชน์จากลูกมะขามป้อมนะครับ ช่วยดับกระหายได้ดี ผลของมะขามป้อมสามารถทานสดๆ ได้ โดยไม่ต้องนำไปแปรรูป เมื่อเรากัดผลมะขามป้อม น้ำมะขามป้อมที่ซึมออกมาจะช่วยแก้อาการคอแห้ง และยังช่วยดับกระหายน้ำได้ดีเลยนะครับ หากว่าเราจะพูดถึงในส่วนของมะขามป้อมแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าประโยชน์ของมันที่เราทุกคนรู้จักกันดีนั่นก็คือ ช่วยแก้ไอ แก้หวัด ละลายเสมหะ รักษาอาการเจ็บคอ เพราะอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารกลุ่มแทนนิน แถมรสเปรี้ยวของมะขามป้อม ยังช่วยละลายเสมหะและบำรุงเสียงด้วยนะครับคุณผู้ชม มะขามป้อมเรียกได้ว่าแก้ไอ เจ็บคอ ลดเสมหะ หากว่ามีอาการดังกล่าวนี้ มะขามป้อมช่วยได้นะครับคุณผู้ชม มะขามป้อมอุดมไปด้วยสารอาหารและเป็นแหล่งของวิตามินซีสูง เพราะฉะนั้นมะขามป้อมผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากเลยทีเดียวนะครับ อีกทั้งยังมีสารแทนนินและโพลีฟีนอล ซึ่งเป็นสารป้องกันการสลายตัวของวิตามินซี ทำให้วิตามินซีคงตัวอยู่ได้นาน ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ มะขามป้อมยังอุดมไปด้วยสารอาหารทั้งวิตามิน A วิตามิน B3 ธาตุเหล็ก แคลเซียม และฟอสฟอรัสด้วยนะครับคุณผู้ชม มะขามป้อมแก้ท้องผูก มีฤทธิ์เป็นยาระบาย ในกรณีที่เรามีอาการท้องผูกนะครับ มะขามป้อมถือเป็นผลไม้ที่ช่วยแก้อาการท้องผูกได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากยางของผลมะขามป้อมมีฤทธิ์เป็นยาระบาย ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น แต่ถ้าหากทานในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้มีอาการท้องเสียแทนได้นะครับ ดังนั้นจึงควรควบคุมให้อยู่ในการปริมาณที่เหมาะสมสำหรับการทานหรือว่าการบริโภคนะครับ มะขามป้อมช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งและสดใสอยู่เสมอนะครับ จากการที่ทราบกันดีว่ามะขามป้อมเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก จึงสามารถนำมาบำรุงผิวพรรณชะลอการเกิดริ้วรอย และทำให้หน้าขาวสดใส เพียงนำมะขามป้อมมาฝน หรือตำแล้วนำเอาน้ำที่ได้ไปทาบริเวณหน้าและผิวได้เลย จะทำให้ผิวพรรณในส่วนของใบหน้าเปล่งปลั่งและก็ดูสดใสนะครับคุณผู้ชม มะขามป้อมมีสารต้านมะเร็ง จากการวิจัยพบว่าสารฝาดในมะขามป้อมอย่างกรดแกลลิกและสารแทนนิน สามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้ก่อตัวในร่างกายเราได้นะครับ แถมมะขามป้อมยังสามารถต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากเลยนะครับ เพราะอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารแทนนินที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม สำหรับรายหรือเคสที่เป็นโรคหอบหืดนะครับ ในส่วนของมะขามป้อม นอกจากป้องกันโรคไข้หวัดยังช่วยรักษาอาการหอบหืด เพียงนำเมล็ดมะขามป้อมมาตำเป็นผง แล้วชงน้ำดื่มกับน้ำร้อน ขั้นตอนง่ายๆนิดเดียว แต่ช่วยให้อาการหอบหืดนั้นดีขึ้นอย่างมากนะครับ ในกรณีที่เรามีอาการผื่นคันและก็ผิวหนังอักเสบนะครับ ผลของมะขามป้อมสามารถช่วยบรรเทาอาการคัน แก้พิษน้ำร้อนลวก และช่วยรักษาแผลได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของการบำรุงร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ ผลของมะขามป้อมเต็มเปี่ยมไปด้วยสารอาหารอย่างครบถ้วน จึงไม่แปลกใจเลยที่มะขามป้อมจะสามารถดูแลได้ทั้งร่างกายตั้งแต่บำรุงผม สมอง ดวงตา คอ หลอดลม ปอด หัวใจ ตับ ตับอ่อน ไต กระเพาะ ลำไส้ และผิวหนัง นอกจากนี้ยังช่วยแก้น้ำเหลืองเสีย บำรุงกำลัง บำรุงเลือด ลดความดันโลหิตสูง และปรับประจำเดือนให้มาปกติได้ดีอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม จากประโยชน์ที่กล่าวมาแล้วดังกล่าวข้างต้นนะครับ พอที่จะทำให้ทุกท่านทราบถึงประโยชน์เด่นๆของผลมะขามป้อม ที่ทุกท่านอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ ประโยชน์ที่ครอบคลุมทั้งร่างกาย รวมถึงบรรเทาอาการเจ็บคอ อาการไอ มีเสมหะ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของรักคุณสมุนไพร Channel จึงได้นำในส่วนของ 9 ประโยชน์ของสรรพคุณจากผลไม้ มะขามป้อมมานำเสนอให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เชื่อแน่ว่าการนำเสนอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับก่อนจากกันนะครับ รักคุณสมุนไพร Channel ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงดี อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร ใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ